เกอร์มาน้อยเลยชายบ้านนาไม่มีสติ๊กเกอร์เลยอ่ะ
ยังยัง สวัสดีครับก็มาอยู่ชาย บ้านนาวันนี้มาอยู่กับช่างเขียวนะครับ ทำการวางท่อนะครับ ฝนตกทุกวันเลย ดูสิครับน้ำขังเต็มเลยครับ หน้างานน้ำท่วมครับผมก็เลย
ก็วางท่อครับ
นี่ครับ ให้เจ้าของเขาซื้อท่อมาแล้วก็วางแล้วก็ อันเดี๋ยวก็ กลบแล้วก็ไปขุดดินครับวิ่งต่อครับ ครับ โอ้ยเขาวางจังสั้นบ่ท่อ โอ้ย
กันน้ำ
ดูสิครับคุมงานด้วยมิ่มล้อเหล็กนะครับ คุมงานด้วยมิ่มล้อเหล็กครับช่างเขียว วางนะครับ ก็ ว่าจะวางในลักษณะไหนมาในแนวไหนนะครับ
ว่าไม่ร่างกายเรา
เอาครับ แฉะนะครับเพราะ ผมลงไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะครับ มันเปื้อนนะครับผม ก็ได้แต่ยืนถ่ายข้างบนนะครับ คุมงานโดยมิ่มล้อเหล็กนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
งานมาตรฐานครับ
นี่ครับ นี่ครับไม่ต้องมีใครจับให้นะครับแมคโครครับ เอาปลาปลามาเสียบเองอะไรเองครับดำเนินงานการขับโดยช่างเขียวครับ
ตอนนี้หลีเอาทางเดียว
เอ้า ไอ้รูปรอโอ้ มาทำงานด้วยเว้ยวันนี้เว้ย
ดูครับ
เรียบร้อยครับตอนนี้ก็
แล้ว คนวางก็วางคนเดียวนะครับไม่มีใคร ช่วยจับนะครับ
เอามันนี้ก็ไม่ได้ไปเรียนหรอก
พอวางก็พอแตะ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 ปุ๊บแล้วก็ค่อยเอาแมคโครดันเอานะครับ
บ่อ่าน เดี๋ยวให้ยังบ่อ่านเรื่องงบประมาณ
นี่ครับหัวมันสูงก็กดลงนิดหนึ่ง แน
หยอกไว้หยอก
่ แล้วก็
แต่ป้าก็อ่านอยู่
นั่นครับผม
ก่อนถึงอ่ะเนาะอ่านแต่หน้าปกมัน
แตะครับกดหัวลง
พอเป็นหนังสือวิชาเรียนเนี่ย
นี่ ครับ
พอดู
ถ้า เข้าใจกับแมคโครก็ไม่ยากนะครับการวางท่อ ครับ นี่ ก็ นี่ครับนี่ครับนี่ครับดูสิครับ
โอ้ โละเลย
ไม่ต้องมีคนจับนะครับผม
เซียนครับเซียนเซียน
ครับ
จัดหลัดบอก อ่าอาจารย์ชายนี่ทำได้ไหมครับแบบเนี้ย
ได้ได้ครับผม คือว่าจิ๊บจิ๊บนะครับ
เออ
ของอย่างนี้ไม่ต้องมีใครจับปลาปลาครับ
เออ
จับแค่ข้างล่างให้มันเข้าก็พอ
อืม ชายบ้านนา
ก็ ก็เหมือนกับทำการบ้านเหมือนกับทำงานบ้านนะครับ
<laughs>
มันเข้าเองอัตโนมัตินะครับของอย่างนี้
เยี่ยวว่า <laughs>
นี่ครับ
เจ้ามักเสื่องเหรอวะ
โอ้ยมันทุกคนนั่นแหละ
มักเสื่องวะ ไอ้ยา
นี่ ไอ้ที่ที่กล้องผมสั่นๆนี่แซมนะครับชอบมาเขย่า
<laughs> กล้องสั่นแล้ว
ชอบมาเขย่าให้สั่นนะครับ นี่ครับ
น่าจะไม่ได้ถอนนะ
เราก็ดูสิครับถ้ามันไม่เสมอก็เอาแมคโครครับหลังบังกีกด
มาวางท่อให้ฟรีเลย
กดเอานะครับ อ่า
ถ้าไม่วางท่อนี่ฝนตกมาอีกล้นไปนู่นเลย ล้น
ก็
มันก็จะซึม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 เข้าทาง
กดครับ
รถมันก็จะวิ่งลำบาก
นี่แหละครับ
วางท่อให้น้ำไหล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะไปไปหมุนแล้วก็ไปโดนคนข้างล่างดิ โอ้ยช่างเขียวนี่ปลาปลานะไม่ใช่ธรรมดาเนอะ อันใจเย็นๆครับเดี๋ยวเพิ่นดันให้ นั่นครับ
นี่ก็วาง
ทำงานเข้าใจกันนี่ก็
ถ้าถ้าเรื่อง
งานก็แป๊บเดียวแหละครับผม
ถ้าพูดถึงเรื่องดันเรื่องเด้านี่ต้องไว้ใจอาจารย์ชายครับ
<laughs> โอ้โหอันไหนไม่ดีก็โยนให้แต่ผมเลยเนาะ
เช็คเช็คเส้นเด้าเลย
โอ้ยเจ้า
โอ้เส้นเด้าดีอยู่ตัวนี้
เออ ระวังระวังปลอปลานี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ปึ๊บ
แหม นี่ครับมันต้องมือไวนะครับ
ไอ้ยา
ไว้ใจกล้าหน้าด้าน
มือไวใจกล้าหน้าด้านครับเดี๋ยวจะรุ่ง โอ้ยมิมไม่ต้องไอ้มิมล้อเหล็กนี่คุมงานยังไงมาจับแต่โทรศัพท์ โอ้ย
แล้วเราต้องเก็บไป
กลิ้งเอาสิครับแมคโครจะได้ไม่ต้องขยับ
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า
เสียมิม
ครับ
กลิ้งเอาสิครับ
วันละให้เอาขนมไปนะ
เออ
มามาช่วยกันกลิ้งหน่อย
อัน รถแมคโครเขาบ่ต้องขยับนะ
กินเอ็มร้อยยางเมื่อกี้
กินแล้ว
ครับช่วยกลิ้งหน่อย
ไอ้มันยังไม่ทำงานเลย เอ็มร้อยยังไม่ทำงานเลย โอ้นี่ครับ ดูสิครับ แหมก็เหลือท่อนเดียวนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวก็กรบแล้วเสร็จแล้ว ปั๊บ วางก่อนนะครับ วางครับ ห้อยห้อยห้อย กิ่งเอาสิห้อย
แตกด้วยระวังแตกด้วย
ไม้บ่แตกดอกอันท่อเขาอัดเบาตัวนี้โอ้ยอัดแรงตัว
อัดแรงได้โบรเรา
นั่นนั่นนั่น นี่ครับ
แล้วกิ่ง
ปั๊บ เอายกไป
เฮ้ยเอาไป
ยกปั๊บ ปึ๊ด
โอ้โหเข้าแล้วเนาะ
แน่ โอ้ย
โอ้ยแย่แม่นครับว่าเจ้าเนาะ
โอ้
คนมาแง่แล้ว
ย
ว้าย
เฮ้ย
อัน
โอ้ยมีคนโทรมาเดี๋ยว
โทษว่าอย่างวะ
ก็
แต่เขาว่าเฮ็ดเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
มาเร็ว
ครับการวางท่อก็ขอจบเป็นแค่นี้นะครับสวัสดี